สวัสดีค่ะ ภาพที่เห็นฉากหลังของป้าเบญจกายเป็นบรรยากาศด้านนอกโรงงานนะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เลิกงานแล้วนะ ป้าเบญจกายก็เบาใจวันนี้เคลียร์ออเดอร์สบู่เรียบร้อยหมดแล้วตลอดวันนะ ปรากฏว่านะ ก็มีออเดอร์ด่วนเข้ามานะ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัด ชัยภูมินะว่า ต้องการเลขพัสดุวันนี้ด้วยนะทำให้ป้าเบญจกายนะก็โอเคนะยินดีให้บริการนะถึงจะเป็นช่วงเวลาที่ป้าเบญจกายกำลังจะปิดร้านแล้วก็ตามนะแล้วก็โชคดีที่บริษัทขนส่งนะเข้ามาเปิด ในหมู่บ้านนะก็ให้ ลูกน้องแว้นมอเตอร์ไซค์ไปส่งนะก็ได้เลขพัสดุนะ ตามที่ลูกค้าต้องการเพราะว่าลูกค้าใจร้อนบางคนเนี่ยลูกค้ามารอรับเลยนะว่าถ้าพัสดุมาถึงแล้วนะให้แจ้งด้วยนะจะมารอรับของเลยนะคะซึ่งวันนี้2จังหวัดนะก็คือสุราษฎร์ธานีและจังหวัดชัยภูมินะก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็ป้าเบญจกายยินดีให้บริการนะตลอดวันนะถ้าเกิดว่าขนส่งย่อยยังไม่ปิดนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่กับป้าเบญจกายค่ะบ๊ายบายค่ะ